เราจะมาเริ่มดริฟกาแฟ กาแฟ ล้วนหมดละสล้วนหมดละ อันนี้คือเครื่องดริฟกาแฟสมัยโบราณนะครับ เราจะใส่ เมล็ดกาแฟคั่ว1แก้วตวงนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปิด แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่แบบ ใส่กาแฟ หมุน โอ้ย หมุน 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 เออหมุนดี คมคมหมุนดี ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยมา กล้ามขึ้นละ นี่ละมันเคี่ยงอันนี้ละ <laughs> เคาะให้มันลงครับเนี่ย มาดูเนี่ย อันนี้ผงกาแฟ โอ้นี่ ดีมาก ก็ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ พี่ชิมสักแก้วไหม ไปรอ การดริฟกาแฟนะครับเราต้องค่อยๆค่อยๆรินน้ำ ให้ทั่วๆ สัก3ยกนะครับยกแรกอันนี้คือยกแรก ปึ๊บ อันนี้ก่อน อันนี้เพิ่นพันไว้ว่าให้มันห่อน ตะกร้าแบบนี้สวย ตะกร้าไม้ บ่คือเพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดหน้านั่งเนาะ มาต้องแพนกล้องไป ดู บริเวณร้านนะครับ จัดหน้า ได้ มันต้องหลาย ประดับได้ทุกอย่าง ร้านกาแฟมีฮอดซานอาบน้ำครับ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ เบิ่งซานอาบน้ำ ร้านกาแฟมีฮอดซานอาบน้ำ บัดนี้ยกที่สองฮะ อย่าเทรวดเดียวนะครับ เวลาดริปกาแฟ ทำไมเขาให้เทสองสามครั้ง บางที่เทหกครั้งนะครับ รู้ไหมครับ ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ เขาบอกมา <laughs> อันนี้คืออะไรน้อง
ชามะนาว
ชามะนาว
โอ้ เร็วๆ ดูดของเขาเลย
<laughs> มาดู อันนี้แบบเข้มข้นเลยนะครับ แบบเข้มข้นคือคั่วแบบไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้นะครับ ไม่ใช่ไม่ไหม้ คั่วแบบไม่ไหม้ ไม่ใช่ไม่ไหม้
บ่ไหม้
คั่วแบบใหม่
คั่วแบบบ่ไหม้เลยค่ะ
ๆ คั่วแบบใหม่ๆ ไม่ใช่ไม่ไหม้
อ๋อ ใหม่ๆ ใหม่ๆ เออ ทำขึ้นใหม่สดค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใหม่ๆ อย่างนั้น ใหม่ๆ เลย
อ๋อ ให้มันออกขมๆ ใหม่ๆๆ
แม่น ให้มันออกใหม่
เออ เอา ชนะ
ให้มันใหม่ เออ เอา คั่วให้มันใหม่